ที่เลือกมาสอบ IELTS เพราะว่า ไปสอบ TOEIC แล้วก็ TOEFL มาแล้วแล้วก็สอบหลายครั้งไม่ผ่านค่ะ แล้วทีนี้มีเพื่อนเขาผ่าน IELTS แล้วเพื่อนเขาก็แนะนำเพื่อนเขาติวที่นี่ค่ะ เขาก็เลยแนะนำให้มาติวแล้วก็ สอบค่ะ เขาก็ติวแล้วก็สอบครั้งเดียวแล้วก็ผ่านเลยสองคน ก่อนไปสอบก็ติวกับศูนย์นะคะ แล้วก็พยายามทำการบ้านค่ะ แล้วก็เข้าติวทุกครั้งค่ะ หลังจากที่เข้าติวคือตอนแรกอะเราไม่รู้เลยว่า IELTS คืออะไร แล้วทีนี้พอมาเข้าติวค่ะ ทางศูนย์ก็เหมือนแนะนำว่า IELTS คืออะไร ข้อสอบมีอะไรยังไงบ้างค่ะ จากนั้นก็เข้าติวทุกคาบแล้วก็ได้ความรู้ได้เทคนิคอะไรหลาย ๆ อย่าง จากที่ไม่เคยเขียน แบบอะไรเลยปุ๊บก็ทำให้เราแบบเขียนได้เยอะขึ้นค่ะ ชอบ speaking มากเลยแบบว่า teacher แบบแต่ละคนใจดีมาก แล้วก็แบบเหมือนชวนคุยแล้วมันก็รู้สึกแบบ relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เหมือนแต่ก่อนเราไม่ค่อยกล้าพูดเนาะเราไม่ค่อยมีความมั่นใจในการพูดแล้วทีนี้พอมาเรียนคลาส speaking แล้วแบบเจออาจารย์ที่แบบ เขาใจดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ช่วยเวลาเราพูดผิดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นมากๆค่ะ ก่อนสอบก่อนติวอะกังวลมากๆแล้วพอมาติวก็รู้สึก เออมันก็น่าจะได้ปุ๊บแล้วพอไปสอบหลังสอบจริงๆก็เครียดอยู่เหมือนกันนะคะกลัวแบบกลัวมันไม่ผ่าน ค่ะแต่พอผลออกมาแล้วแบบ ผ่านโล่งมากก็อยากแนะนำน้องๆก็คือติวแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆแล้วก็สอบไว้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าแบบว่ายิ่งระยะเวลาในการยื่นคะแนนมันเหลือน้อยลงเรื่อยๆมันจะแบบยิ่งเครียดขึ้นมากเรื่อยๆค่ะอยากให้น้องๆแบบว่ารีบสอบ IELTS เลยค่ะ IELTS มันมีความเป็นไปได้ในการสอบผ่านมากกว่าเพราะว่าเขามีปัดคะแนนให้ด้วยเนาะอย่างอื่นมันไม่มีปัดคะแนนแล้วก็ข้อสอบแบบ ยากแล้วก็เยอะด้วย